สอนวาดเจ้าหญิงพีชจากซูเปอร์มาริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ HB แต่ไม่เกิน 2B นะคะ เพราะว่าถ้าเข้มมากเกินไปจะลำบากตอนที่ต้องลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ตัดเส้นเสร็จแล้วต้องการที่จะระบายสีเลยครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถเลื่อนไปดู กดพอสแล้วก็แคปภาพไปเป็นแบบได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าหญิงพีชของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ